สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกับทีมงานสายจ๊วด ป๋าเหลิมสายจ๊วด มื้อนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศเก็บเวทีครับ ม้างเวทีครับ หลังจากม่วนซื่นกันเมื่อคืนแล้วที่บ้านด่านครับ ราษีไศล ศรีเกษนะครับ มื้อนี้ก็ โอ้ ม้างตั้งแต่ตี 3 พู้นแหละครับ คนมันน้อยครับมื้อนี้ ซอยกันม้างของเวที นั่งร้าน ชุดไฟชุดหยังเขาก็เมี้ยนของเบิดแล้วครับ ตั้งแต่หัวพู้นละ ตี 3 ตี 4 พู้นแหละ นี่ก็สิเหลือทีมงานคอนวอย ทีมงานสายจ๊วด มาเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง โอ้ เมื่อยหลายครับ สองมื้อสามมื้อแล้ว ป๋าเหลิมก็ไข้สองสามมื้อแล้ว สี่มื้อแล้ว กินยาแล้วก็ต้องมาซอยเขาเฮ็ดงานจั่งซี้แหละครับ เมื่อยนำกันครับ คนมันน้อย ได้มาซอยคือเก่า <laughs> หัวหน้าทูนก็ มื้อนี้หัวหน้าทูนก็มาเมี้ยนของคือกันครับ เมี้ยนของซอยทีมงานคือกัน บ่มีคนครับ มาเบิ่งบรรยากาศ สุดท้ายพอประมาณเนาะครับ คลิปสั้นๆ ไป เพื่อเห็นบรรยากาศกันครับ สนามโรงเรียนบ้านด่านนะครับ กว้างขวางครับ เมื่อคืนก็บัวผัน ศรีจันทร์ก็ โอ้ สุดยอดครับ เด้าสะเดิด สนั่นเวทีเมื่อคืนครับ หน้าฮ้านเพียบเลยครับ โอ้ วัยรุ่นแถวนี้เขาเที่ยวดีครับ เมื่อคืนบัวผันมาเด้าเงาๆๆๆ อยู่ ม่วนครับเมื่อคืน นี่ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ เนาะพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศการม้างเวที สิไปต่ออีกครับ 13 ก็สิไปต่อครับ ยังบ่ได้เบิ่งโปรแกรมเลยครับ ไปต่ออยู่อีกมื้อนี้อีก 13 14 บ่ได้หยุดเลยครับช่วงนี้ ครับ งั้นคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็ถ้ามีเวลาอีกจักหน่อยเดี๋ยวก็จะได้ถ่ายให้เบิ่ง พี่น้องได้เบิ่งครับ การติดตั้งเวที ม้างเวที เบิ่งบรรยากาศของทีมงานสายจ๊วดเฮาครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่แฟนคลับ FC เข้ามาเบิ่งเป็นแรงกำลังใจ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อครับ ตอนนี้ก็คนติดตามน้อยอยู่ครับ อยากให้ได้จัก 1,000 จะได้ไลฟ์สดได้ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์นำเด้อครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง สวัสดีครับ ร่ำๆรวยๆ สุขคนครับ